งบประมาณในการจัด
เพื่อที่จะส่งเสริมจริยธรรมให้กับ
แต่ว่า
องค์กรต่างๆหน่วยงานภาครัฐยังไงบ้างครับท่านครับ
เราเข้าสู่ยุคอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับมีโทรศัพท์มือถือ
ครับโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่เรียกได้ว่าส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนะครับ
คนละครึ่ง ไม่เคยได้
ในการที่จะ ให้ส่วนราชการได้มามีส่วนร่วม
อยู่ในเล่มนี้รายละเอียด
แล้วก็เป็นการยกระดับค่าคะแนน
เล่มนี้เป็นรายงานสรุปผลการประเมินปี 2563 ฉบับที่เสนอต่อคณะรัฐมนตรี
ITA นะครับ ค่าคะแนน ITA ก็คือเป็นการประเมินของสำนักงานปปช.
ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีความเห็นเมื่อวาน
ในการที่จะดูว่า
มีการถอดบทเรียนจังหวัดนครสวรรค์ไว้สั้นๆนะครับเราไม่เกี่ยวกับหน่วยงานราชการเรา
หน่วยงานภาครัฐในจังหวัดเนี่ยได้มีความโปร่งใสในการทำงานนะครับมีการเปิดเผยข้อมูลนะครับแล้วก็
สรุปบทเรียนที่ได้จากกรณีของจังหวัดนครสวรรค์ไว้ว่า
พร้อมให้มีการตรวจสอบจากภาคส่วนต่างๆ
สิ่งที่ทำให้จังหวัดนครสวรรค์ในฐานะ
ซึ่ง การจัดโครงการในวันนี้ก็มีเป้าในการที่จะ
ที่ เป็นส่วนราชการ
ยกระดับค่าคะแนนของจังหวัดนครราชสีมาทั้งหมดครับ
นะครับทั้งส่วนภูมิภาคและในฐานะที่เป็นส่วนราชการองค์กรท้องถิ่นสามารถร่วมกันขับเคลื่อนให้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะครับ
หน่วยงานที่มาวันนี้มีเป็นใครมาจากไหนบ้างครับ
ครับหน่วยงานโครงการเราจัดเป็น2รุ่นนะครับในวันนี้ก็จะเป็นส่วนราชการนะครับทุกหน่วยในจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ในวันพรุ่งนี้จะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกหน่วยทุกแห่งนะครับในจังหวัดนครราชสีมาปีนี้เราก็จะจัด2รุ่นนะครับวันนี้1รุ่นแล้วก็พรุ่งนี้อีก1รุ่นครับ
ครับสถานการณ์ปัจจุบันในการ คอร์รัปชันของภาครัฐเป็นยังไงบ้างครับท่าน
คือในส่วนของสถานการณ์เรื่องการคอร์รัปชันเรื่องอะไรเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ทราบในภาพรวมแต่ว่าอยากจะขอนำเสนอนะครับในส่วนของคะแนน ITA คะแนนประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของจังหวัดนครราชสีมาใน1ปีที่ผ่านมาก็คือปีที่แล้วปี 2563 จังหวัดนครราชสีมาได้มีคะแนน ITA อยู่ที่ระดับคะแนนที่ 93 คะแนนนะครับซึ่งอยู่ในระดับที่เรียกว่าเป็นเกรด A นะครับของประเทศ ในประเภทจังหวัดเนี่ยมีทั้งหมด 76 จังหวัดเนี่ยคะแนน ITA ของจังหวัดนครราชสีมาเราก็เป็นคะแนนอยู่ในอันดับที่ 4 ของประเทศอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของคนโคราชนะครับแล้วก็ของส่วนราชการ ภูมิภาคทั้ง 34 35 หน่วยในจังหวัดที่ได้ช่วยกันในปีที่แล้วจนทำให้ค่าคะแนนของจังหวัดนครราชสีมาอยู่ในอันดับต้นๆของประเทศครับ
การตื่นตัวขององค์กรและหน่วยงานภาครัฐในการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันตื่นตัวมากไหมครับในปีที่ผ่านมา
ผมคิดว่าเรื่องคอร์รัปชันนี้เป็นเรื่องที่ทุกภาคส่วนต้องมาช่วยกันนะครับเราไม่สามารถที่จะตื่นตัวได้เฉพาะภาครัฐเพียงอย่างเดียว ภาคส่วนอื่นๆในจังหวัดในพื้นที่นะครับก็ต้องมีการตื่นตัวในเรื่องนี้ด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเอกชนนะครับแล้วก็ภาคประชาสังคมนะครับ หน่วยต่างๆที่ไม่ได้ภาครัฐก็ต้องมาช่วยกันสิ่งที่ภาครัฐได้ทำในการที่จะขับเคลื่อนเรื่องของความโปร่งใสนะครับเราก็มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับให้มากที่สุดตอนนี้ เรื่องของ ITA ที่ผมได้นำเรียนไปเนี่ยตัวชี้วัดหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือการเปิดเผยข้อมูลของหน่วยงานนะครับออกสู่สาธารณะให้ได้มากที่สุดช่องทางในการเปิดเผยก็จะนำการเปิดเผยผ่านทางเว็บไซต์ของหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผนการจัดซื้อจัดจ้างเรื่องข้อมูลองค์กรเรื่องการติดต่อเรื่องบุคลากรเรื่องช่องทางร้องเรียนต่างๆอันนี้ ทุกหน่วยงานจะต้องมีเว็บไซต์แล้วก็ให้เป็นช่องทางในการเชื่อมกับประชาชนได้โดยตรงครับ
สุดท้ายครับภาครัฐให้ความสำคัญในการปราบปรามคอร์รัปชันมากน้อยขนาดไหนครับตอนนี้ครับ
ภาครัฐโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านวิเชียรจันทรโณทัยได้ให้เป็นนโยบายสำคัญเลยนะครับในเรื่องของการทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับตรงไปตรงมาแล้วก็ท่านได้เน้นย้ำเมื่อเช้าตอนพิธีเปิดว่าเราไม่มีการมีนอกมีในนะครับทุกอย่างเป็นไปด้วยความโปร่งใสนะครับถ้าเกิดว่ามีการ ไม่โปร่งใสขึ้นก็ขอให้ร้องเรียนมาได้ที่จังหวัดนะครับจังหวัดเองโดยสำนักงานจังหวัดก็เป็นศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตของจังหวัดด้วยซึ่งเป็นกลุ่มงานที่ผมรับผิดชอบอยู่ก็ถ้าท่านมีเรื่องร้องเรียนอะไรต่างๆนะครับก็สามารถร้องเรียนมาที่จังหวัดได้อีกช่องทางหนึ่งคือศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอันนี้ก็จะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะได้ดำเนินการตรงนี้ครับ
ขอบคุณครับท่านครับ
ครับครับสวัสดีครับ